ว้ายมันยังก็อยากเล่น เว้ยซูเปอร์แมน นี่ตัวอะไรอ่ะ ไป อ่ะมีกติกานะ เดี๋ยว ดีดีนั่งลงก่อน ดีนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน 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 นั่ง ดีนั่ง นั่ง อ่ะฟังพี่นะ ดีนั่ง นั่ง นั่ง อ่ะฟังพี่นะ โป้ทำไมเธอไม่มา มีความผิดนะ มาไหมอ่ะพี่โป้มา มาเร็ว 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 มาเล่นด้วยกัน นั่งลง นั่งลง อ่ะฟังพี่ก่อน นั่งลงก่อน อ่ะพี่จะโยนตุ๊กตานะ เอาพร้อมกันนะ อ่ะหนึ่งสองสามไปแล้ว ตุ๊กตาไปแล้ว เอามาให้พี่ เอามา เอามา <laughs> เอามา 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 ขอหน่อย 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 เอาขอหน่อย ขอหน่อย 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 เก่งมาก อ่ะขอหน่อย ขอหน่อย ถ้าขอ ขอหน่อย ปล่อยดีลูก เอา ขอหน่อย ขอหน่อย อืมขอหน่อยเอาแลกกับไก่ต้ม นั่งลง นั่งลง ไม่เอา ขอหน่อย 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 อ่ะ เดี๋ยวเราจะโยนไปให้ใหม่นะ เออ เอา ไปเลยยู ใครได้นะอุ้ยได้อีกแล้วเหรอ เก่งมาก เก่งมาก ดีดีมา ขออีกดิ <laughs> เก่ง ดีขอหน่อย ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก เอามาให้โป้เดี๋ยวนี้เลย โป้อยากได้ โป้อยากได้เอา ดีเอามาให้ดิ เอามาให้ดิ ดีขอหน่อย เนี่ย ดีขอหน่อย อ่ะอ่ะขอหน่อย ขอหน่อย พี่ขอหน่อย ขอหน่อย อ่ะดีไปนู่นแล้วนะ ดูนะ ดูนะ ยู เอ๊ะวู วูไปเร็ว ไปเร็ว อุ้ยถุงน้ำถุงน้ำ <laughs> โอ้ย สนุกไหม เอามาเร็ว เอามาเร็ว มาเร็ว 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 เอามาเร็ว มาเร็ว
งานแม่ตัวเอามาให้แม่ถึง
เอามาให้พี่เร็ว ขอหน่อย เอามาให้พี่หน่อยดิ <laughs> ขี้มึน โป้ไม่ได้เลย โป้นั่งก่อน หมูนั่ง นั่งลง นั่งลง ไม่อยากนั่ง เฮ้ย เอามาเล่นด้วยหน่อย เอามาเล่นด้วยหน่อย เอามาเร็วมาเลย เอามาให้พี่หน่อย โปมานั่งเร็ว
มันหิว
เอามาให้พี่หน่อย มามามาพี่ขอ
แม่บ่มีปลาหอย
พี่ขอนะ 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 โอ้ยขอนะ ขอนะ ขอนะ
ปิ้งปลาทูบ่เจ้า
ขอนะ
หอยมีวะ
ขอนะ